หม่อมเจ้าพร้อมเพราพรรณ วุฒิชัย หม่อมเจ้าพร้อมเพราพรรณ วุฒิชัย ประสูติเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ประสูติแต่หม่อมนวม มีพระนามลำลองว่าท่านหญิงกลาง มีโสธรภคินีสององค์ คือ หม่อมเจ้าจงจิตรถนอม ดิศกุล หรือท่านหญิงใหญ่ และหม่อมเจ้าสรรพสมบูรณ์ ดิศกุล หรือท่านหญิงกลัด หม่อมเจ้าพร้อมเพราพรรณเสกสมรสกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกร พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาทับทิมในรัชกาลที่ห้า เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า มีพระโอรสธิดาหกองค์ได้แก่ หม่อมเจ้าทรงวุฒิไชย วุฒิชัย หม่อมเจ้าอุทัยเฉลิมลาภ วุฒิชัย หม่อมเจ้าสุวภาพเผ่าพันธุ์ สวัสดิวัฒน์ หม่อมเจ้าโต หม่อมเจ้าพอ และหม่อมเจ้าชายไม่มีพระนาม หม่อมเจ้าพร้อมเพราพรรณถึงแก่ชีพิตักษัยด้วยพระโรควัณโรค เมื่อวันที่ สี่ กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สิริพระชันษาได้ สามสิบเจ็ด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สอง ทุติยจุลจอมเกล้า เหรียญรัตนภรณ์รัชกาลที่ห้า ชั้นที่สาม